สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาผัดผัดผักนะคะ ผัดผักหอมกับผักคะน้าพริกสดนะคะ อันนี้นะคะเราจะผัดผักคะน้าพริกสดนะคะ ผัดผักหอมนะคะ กับผักคะน้าพริกสดนะคะ ใส่ซอสนะคะอันนี้ เราจะใส่ซอสนะคะ ซอสหอยจ้ะ นี่นะคะ นี่นะคะ ผักแบบนี้ทำ ลักษณะเราจะทำตำไว้เลยนะคะแล้วราดลงไปในผักนะคะ เขาจะมีกลิ่นหอมและอร่อยนะคะ มีพริกสด มีเครื่องปรุงรสนะคะ มีกระเทียมนะจ๊ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็คั่ว ด้วยก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผักหอมนะคะ ผัดผักหอมกับคะน้านะคะ ผัดพริกสดนะคะ ผักหอมกับผักคะน้านะคะ เราก็ใส่ผักนี้ลงไปเลยนะคะ ถาดนี้นะคะ ทั้งถาดเลยจ้าเดี๋ยวก่อนนะคะใจเย็นๆลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราเอาพริกตำลงไปด้วย เราจะมีผักสองชนิดนะคะ เราก็จะใส่ผักหอมนะคะ ผัด ผัดพริกสดนะคะ ผักหอมคะน้านะคะ ซอสหอยนะคะ ใส่สองอย่างนี้ลงไปเลยนะคะ จะมีกลิ่นหอมเลยจ้า เราผัดสองชนิดนะคะ ผัดผัก ผัดพริกสดผักหอมคะน้านะคะ ซอสหอย นี่นะคะ งวดนี้เราใส่พริกสดนะคะ เราใส่หอยนะคะนี่ค่ะ เราใส่ผักหอมนะคะ เราใส่สองผักรวมกันนะคะ เราจะไม่มีเนื้อหมูนะคะ จะเน้น จะเน้นผักมากที่สุดเลย ทำไมถึงผัดง่ายนะคะ ผัดง่ายๆ กินง่ายๆ แล้วก็ปลอดภัย ผักเราเอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ ประมาณ หั่นเสร็จแล้วก็แช่น้ำ ไอ้นี่แช่น้ำหมักนะคะ เพื่อที่จะให้ผักเขาแบบสะอาดนะคะ ให้ผักสะอาด แล้วก็ไอสารเคมีก็ได้หายไปนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงก็ใช้ได้แล้วนะคะ ทุกอย่างนะคะ เราต้องล้างแล้วก็เอาแช่นะคะ เราไม่รู้ว่าผักจะมีสารพิษหรือไม่ เราป้องกันไว้ก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ วันนี้เราก็คนที่ ลดหุ่นนะคะ ก็กินผัดผักนี่แหละค่ะดีนะคะ อันนี้เราใส่นะคะ ผัดพริกสดน้ำมันหอยนะคะ ผักหอมกับคะน้านะคะ นะคะ นะคะเราผัดแบบนี้นะคะเอาพริกหน้าบุลงไปนะคะ บูดคือว่าเทไปในถาดเลยนะคะเราไม่ต้องไปใส่แบบนี้นะคะพริกจะดูว่าหอมนะคะ นี่นะคะ รออีกสักแป๊บนึงนะคะให้เขา เดือดมากๆนะคะผัด นี่ผัดง่ายๆนะคะไม่ได้ทำแบบข้าวยากๆนะคะเราจะเมนูแนะนำเราก็จะแนะนำของที่ทำง่ายๆหน่อยนะคะเพราะอุปวัตถุดิบของเราบางครั้งอยู่ในกรุงเทพเนี่ยของมันแบบไปหาซื้อยากตลาดแล้วก็เอาที่ใกล้ตัวเรานะคะทำอะไรที่ทำง่ายแล้วกินแล้วมีเพื่อสุขภาพนะคะเราก็จะทำไปนะ ทำเพื่อสุขภาพด้วยจ้ะ ค่ะเราก็ จะตักขึ้นปิดแก๊สแล้วนะคะ อร่อยเกินคาดนะจ๊ะ นี่ค่ะเราจะใส่พริกลงไปนะคะแบบนี้เลยนะคะ ผัดผักหอมนะคะพริก ผัดผักหอมนะคะผัดผักหอมพริกสดนะคะคะน้า เราจะราดด้วยพริกนะคะอันนี้เราเสร็จแล้วนะคะเราก็จะตักใส่นี้นะคะใส่จานใหญ่ที่เห็นเห็นนี่นะคะ นี่เอาใกล้ๆนะคะจะได้ไม่นั่น ตักไปเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ เรียงมาทางด้านนี้หน่อยนะคะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ผัดผักหอมพริกสดนะคะคะน้านะคะผัดผักหอมพริกสดนะคะคะน้านะคะ ซอสหอยนะคะอันนี้เราจะใส่ซอสนะคะ ใส่ซอสหอยนะคะก็ขอจบนะคะ คลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะเรามาผัด พริกสด ผักหอม คะน้าซอสหอยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้จงมีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ